คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองกำลังเล่นเกมที่ไม่มีวันชนะ ไม่ว่าคุณจะศึกษาข้อมูลมาดีแค่ไหน ฝึกฝนมากเพียงใด ตลาดก็ยังคงเหวี่ยงคุณไปมาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเกมที่ชื่อว่าการเทรด หลายคนเข้ามาในตลาดด้วยความฝันอันสวยหรู อยากรวยทางลัด อยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่สุดท้ายกลับต้องเจอกับฝันร้ายที่กัดกินทั้งเงินทุนและจิตใจ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คำตอบไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการวิเคราะห์ซับซ้อน หรือสูตรลับอะไรหรอกครับ มันอยู่ที่หัวใจของคุณต่างหาก ลองนึกภาพตัวเองกำลังนั่งอยู่หน้าจอ กราฟราคาเต้นระรัวราวกับชีพจรที่กำลังจะขาดใจ คุณเห็นโอกาสทองอยู่ตรงหน้า แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็กัดกินคุณจากภายใน ถ้ามันร่วงล่ะ ถ้าฉันคิดผิดล่ะ ความลังเลเพียงเสี้ยววินาทีอาจทำให้คุณพลาดโอกาสสำคัญ หรือยิ่งไปกว่านั้นอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ความกลัวมันคือปีศาจร้ายที่คอยกระซิบข้างหูคุณ มันทำให้คุณขายหมูเมื่อราคากำลังจะขึ้นต่อ หรือดันทุรังถือขาดทุนเพราะหวังลมๆแล้งๆว่ามันจะกลับมา แต่ไม่ใช่แค่ความกลัวเท่านั้นที่อันตราย ความโลภก็เป็นอีกด้านของเหรียญที่พร้อมจะทำลายคุณได้ทุกเมื่อ เมื่อคุณเริ่มได้กำไร คุณจะรู้สึกฮึกเหิม มั่นใจในตัวเองมากเกินไป และเริ่มมองข้ามความเสี่ยง ฉันเก่ง ฉันรู้ทุกอย่าง คุณเริ่มเพิ่มขนาดการดามเกมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งตลาดตบหน้าคุณอย่างแรง ตลาดไม่เคยโกหก มีแต่คุณนั่นแหละที่หลอกตัวเอง นี่คือวลีที่นักเทรดทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจ จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด และเรียนรู้จากมัน แล้วเราจะเอาชนะเกมนี้ได้อย่างไร คำตอบคือการฝึกฝน วินัย และสติ วินัยในการทำตามแผนการเทรดที่วางไว้ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ตลาด สติในการรับรู้และควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความกลัวและความโลภเข้ามาครอบงำ เทรดเหมือนเล่นเกม วางแผนเหมือนทำธุรกิจ บริหารความเสี่ยงเหมือนกำลังปีนเขา คิดเสมอว่าการเทรดคือการเดินทางระยะยาว ไม่ใช่การวิ่งแข่งระยะสั้น จงโฟกัสที่กระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ จำไว้ว่าตลาดหุ้นไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คุณรวย แต่มันสร้างมาเพื่อให้คนที่พร้อมเท่านั้นที่อยู่รอด จงเป็นคนที่พร้อมเสมอ เรียนรู้ ปรับปรุง และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนจากผู้เล่น เป็นผู้ควบคุมเกมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ลองเริ่มจากการทำความเข้าใจจิตใจตัวเองก่อน แล้วค่อยๆ พัฒนาทักษะการเทรดไปทีละขั้น